สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรม
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานของเราทุกรอบ ก็มาเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถามครับ เข้ามากันได้ครับ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น กดแชร์ออกไปคนละหนึ่งแชร์ขั้นต่ำนะ แล้วค่อยถ้าเกิดว่าประทับใจ กดแชร์ออกไปครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อย่าลืมนะ เป็นกติกามารยาทกลางที่เราปฏิบัติกันมานานนะ อย่าลืมนะครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ <laughs>
อาจารย์ท๊อปจะบอกว่าแค่หนึ่งแชร์ก็ได้นะคะ
มือหงิกเลยนะครับนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ถามคนละหนึ่งถามคนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม นะ อย่าลืมนะครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม อย่าลืมครับ กดออก กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ กติกามารยาทกลางนะขอรับ นะ นะ ใครๆเขาก็ทำกัน อืม อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น
แชร์แล้วหญิงจะได้ไปอยู่เชียงใหม่ตามที่หวังไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้นะครับนะจะได้ดูว่าจะได้ไปเชียงใหม่ไหมยังไม่ได้ไปไหนครับ
เหมือนมีภาระอยู่นะคะ
หืม
ติดภาระอะไรบางอย่าง
ยังไม่ได้ตามที่หวังนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาครับ
คะ คอมเมนต์อีกแล้วค่ะ
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ
ไม่รู้เรื่อง แชร์แล้วริน พี่คนที่คุยกันอยู่ทุกวันนี้ ในใจพี่เขารู้สึกอย่างไรกับหนูคะ
ก็เป็นมิตรกันครับ
คุย อยากคุยไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
คือเขาตอนนี้เขาพอใจในการคุยของคุณอยู่นะคะ คุยกันเข้าใจดีนะ
อืม
ไพ่มันขึ้นของการพูดคุยแบบชอบสนทนากันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความแบบว่าเข้าใจกันดีหรืออย่างเงี้ยค่ะ มีมิตรภาพที่ดีให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะคุยไปเงี้ย ปิดแล้วเหรอ
อืมมาครับกดแชร์ออกไปอย่าลืมครับคนละเก้าพัน
ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะถามในไลฟ์สดข้างหน้านี้นะคะ เราดูด้วยไพ่ยิปซีนะคะ เรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ ส่วนนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพและสื่อสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ไพ่เทพพลังจิต สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
มาละ แชร์แล้วมิ้น
แชร์แล้วมิ้นย้ายงานใหม่ดีไหมคะ เนื่องครอบครัวจะดีไหมคะ
ดูแค่ว่าย้ายงานใหม่ไม่ดีครับตอนนี้ต้องต้องอยู่ก่อนครับสามวันนี้
อย่าเพิ่งย้ายนะคะย้ายแล้วไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
เรื่องครอบครัวไม่ตอบครับ
อย่าเพิ่งย้ายนะ
เราดูแค่ข้อเดียวนะครับนะไม่จะดูนะผมบอกให้แชร์ออกไปคุณดูข้างล่างพิมพ์ว่าอะไรกดแชร์ออกไปคนละเก้าพันเก้าร้เก้าสิบเก้า
ค่ะ
แชร์
จะแชร์สิบแชร์
หนึ่งแชร์ก็ไม่ว่ากัน
แชร์สามแชร์ แชร์หนึ่งแชร์ หรือจะแชร์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ก็ได้นะคะ แต่ถามเพียงหนึ่งคำถามนะคะ ต่อหนึ่งไลฟ์สดนะคะ
นะ
เราทำสามรายการนะคะ สหวิทยามาสหวิทยาโหรานะคะทำเมื่อกี้ไปแล้ว ตอนนี้ที่ชมรมโหราศาสตร์ เอกอุเทพนิพยากรนะคะ และอ่าเดี๋ยวจะเป็นเพจถัดไปที่จะไปทำคือยิปซีโอสิริกรนะคะ
อืม
ยิปซีโอสิริกรคนน้อยนะคะ
มาแล้วไวมา
คนน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเข้าไปถามกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะไม่มีใครแย่งคุณเลยค่ะนะ
อ่ะมา
แชร์แล้วค่ะแตงโมความรักกับคนปัจจุบันใช่ไหม
อืม
เป็นยังไงบ้างคะจะดีขึ้นไหมคะ
ไพ่บอกคุณต้องเอาใจใส่เขามากกว่านี้
ใช่ไพ่บอกว่าเราต้องเป็นผู้ตามที่ดีเอาอกเอาใจเขานะคะ
อืม
ให้เกียรติเขาแล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป๊กจะขอคนหนึ่งเป็นศิษย์ผ่านทาง Facebook เขาจะรับเราเป็นศิษย์ไหมแล้วจะดีไหม
คือคุณจะไปขอเป็นสิทธิ์เขาคุณคือคุณต้องไปขอแล้วเขาจะรับไหมไพ่บอกว่าต้องคุณต้องมีเงินให้เขาอ่ะเขาถึงจะรับอ่ะคือต้องบูชาครูเขาก่อนน่ะ
ใช่ ต้องมีเงินบูชาครูนะคะ
อืมมาครับ
หนึ่งแฟนเก่าที่ชื่อนิวจะกลับมารักกันเหมือนเดิมไหมคะ
ยังไม่กลับมาครับพูดตรงๆ
ลังเลอยู่นะคะ ยังสับสนอยู่เลยนะคะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ
ลูกลูกไม่ดูนะคะ
คือ
ลูกเอาดวงของตัวเองนะคะ ดวงของตัวเองมานะคะ
อืม
ไม่ฝากถามนะคะแชร์แล้วค่ะอ้อมค่ะ
อืม
จะได้ย้ายที่อยู่เร็วๆนี้ไหมคะ มีไพ่โยกย้ายไหม
มีโอกาสไปเริ่มใหม่นะเนี่ยแบบเด็ก
เออเออ
อืม
แต่เงินน้อยนิดนึงนะคะ ทุนทรัพย์น้อยหน่อยนะ
อืมถ้าย้ายเงินน้อย
พอพอไปได้ พอไปได้
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ย้ายแบบใช้เงินน้อยอะค่ะ
มาดูแลในรายการทุกรอบ
ไพ่บอกว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่
บอกว่าให้กดไลฟ์ให้ด้วยคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลฟ์นะอย่าลืมอย่าลืมเซนะมาแล้วอ่ะ
ยุ้ยเอาอีกละ ลูกลูกลูก
อืมลูกไม่ดูเรื่องลูกครับข้ามไปเลยครับ
น้ำพี่วุฒิรู้สึกยังไงกับเราคะ น้ำพี่วุฒิรู้สึกยังไง
ดีมีเมตตามหานิยม
รู้สึก รู้สึกว่าเราเป็นคนเก่งนะคะ คุยดีนะ มีวาทศิลป์ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พูดดีคุยดี
เอาคืนเร็วมากเลย
ฉลาด
อืมนัด
อยู่ไหนวะเนี่ยนัด
งานที่จะไปสอบ
งานที่จะไปสัมภาษณ์งานจะได้งานนี้ไหมคะ
ไม่ได้ครับพูดตรงๆ
ไม่ได้นะคะ การ์ตูนมีโอกาสกลับมาคืนดีกับแฟนเก่าชื่อบาสอีกไหมคะ
มีโอกาสกลับมาเป็นมิตรเป็นเพื่อนก่อนก่อนขอคุยกันก่อน
เป็นเพื่อนกันได้ คุยกันได้นะคะ
อืม
แชร์แล้วค่ะเก่ง ยี่สิบหก ปีทะเลาะกับแฟนมีโอกาสคืนดีกันไหมคะ
ต้องไปคุยกันก่อนครับไพ่ใบนี้บอกนะอืม
คุยกันนะคะ มีโอกาส
มันต้องคุยมันมีโอกาสได้คุยโดยที่มีท่านอาจารย์โอเป็นประธานนะ
ทะเลาะกันแล้วมีโอกาสได้คุยกันดีๆ นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ
อ่า นะมาไหนถามเร็วจังเลย
คุณเมย์จะกลับไปทำร้านเดิมหรือย้ายร้านดีคะ หรือเลิกทำไปโอ้โหนี่ละเอียดนะคะเนี่ย
ไม่ดูครับคำถามมันสามคำถาม
มันไม่ดูมันดูไม่ได้ภายในใบเดียวอะค่ะคือ
ดูไม่ได้
คุณดูส่วนตัวดีกว่านะคะ คุณ
ติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวเสียค่าครูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
คุณเมย์ถามคำถามมาใหม่นะคะเพราะแชร์ไปแล้วนะ
อืม เอามา
แชร์แล้วค่ะสามสิบแปดจอยความรักช่วงนี้กับแฟน เป็นยังไงบ้างคะ แฟนรู้สึกยังไงกับเราคะ อยู่ห่างกันค่ะ
ดีมีเมตตามหานิยมคือคุณถ้าคุณได้คุยกันเขาจะรู้สึกดีอ่าบอกได้แค่นี้ไพ่มันว่างั้นนะ
ก็เขาห่างกันน่ะ
เอาแต่ก็ยังรู้สึกดีไงเพราะไพ่มันเป็นโดดเดี่ยวให้เองผู้ชายโดดเดี่ยว รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลนะอยู่คนเดียวด้วยเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเศษใครที่จะเข้ามาก็เข้ามาติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง
อยู่ในท้องเลท้องมีแต่เลเต็มไปหมดเลยค่ะ
เออเลนะ
เลท้องเล
นะท้องเล มาครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน
เลอร่อยนะคะ
นะ เออ
อร่อยเต็มท้องเลเลย
เข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
น่าช่วยแชร์ช่วยเลช่วยไลค์
แชร์แล้ว
เอามาแล้ว
มาแล้วอาเธอร์อะไร
ยุ้ยงานที่ทำอยู่ทำได้เรื่อยๆไหมคะ
ทำได้เรื่อยๆครับเพราะเป็นไพ่หกเหรียญครับหาเงินได้ตลอด
ค่ะ ทำได้เรื่อยๆได้เงินนะคะ
อืมแต่แปลกนะกระเป๋าเงินมันเหมือนเข้ามาแล้วจ่ายออกหมดเลย
ใช่
อืม
เหมือนเหมือนแบบเท่าทุนอะแบบ ไม่ได้เหลือเก็บหรืออะไรเงี้ยคือใช้เงินเก่งนะคะ
คือคุณต้องมาลงนะหน้าทอง เสริมดวงเสริมราศีกับท่านอาจารย์โอ
นะนาทองนะคะนะเมตตามหานิยมนะคะนะ
อืมเอาเถอะ
อ่านางสาริกาลิ้นทองด้วยนะคะ
นะเอาละหมดเวลาลงแล้วนะขอรับโดยเจอกันในรายการ
คนชื่อเนี่ย
เออเอา
คนชื่อไหนนะ เมื่อกี้อ่ะ
ไปเจอกันในรายการยิปซีโอสิริกรนะครับไม่สนใจใครแล้วโอ้ย
ค่ะ เอามาแล้วมา
อืม
แชร์แล้วเย็นโสดความรักอยากมีแฟน
ถ้าเจอเจอคนมีครอบครัวเข้ามาหาผมบอกได้แค่นี้
ลองเจอคนมีคู่นะคะ
อืมไปแล้วครับสวัสดีครับให้ระวังไว้นะ